วัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องปล่อยควายยามมื้อเช้านะครับ เช้านะครับก็สิกลับกรุงเทพมื้ออื่นนะครับ มาหมอสิมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ แดดพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับพี่น้อง ปล่อยควายเล็มหญ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวหมอหมอพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ลามนะครับควายสิบ สี่สิบห้าตัวนะครับพี่น้อง อันนี้แม่ถุงนะครับพี่น้อง แม่ถุง ลูกชายซื้อพายุนะครับพี่น้อง เล่มพอได้เล่มนะครับพี่น้อง <coughs> นี่นะครับ นี่ครับประมาณร้อยสี่สิบบวกลบนะครับนี่แม่นี่นะครับ อากาศเย็นสบายดีนะครับ โอ้นะครับเด็กน้อย ไปเล่นอยู่ไกลๆหุ่นนะครับ ปาน นี่นะพี่น้อง เจ้าปานนะครับเผือกไส้ตั้งนะครับ สายแสนอุทัยนะครับพี่น้อง เป็นหลานแสนอุทัยนะครับ แม่ก็เป็นแม่เผือกนะครับ กำลังทำเนื้อทำตัวนะพี่น้อง ค่อย บ่ฮอดขวบหรอกนะครับ ประมาณเจ็ดเดือนเจ็ดเดือน แปดเดือนนะครับพี่น้อง หกเจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วพอไปไล่มาแล้วนะพี่น้อง ค่อยน้อยนะครับ กำลังห่าวนะครับ เพชร เพชร นี่นะพี่น้อง เจ้าเพชรนะครับลูกชายมณีแดงกับแม่อุทัยนะครับ กับแม่สายอุทัย <laughs> ห่าวคักนะครับพี่น้อง นี่มาแล้วนะครับลูกชาย แม่ แม่ แม่เล่นเล่นวะ เมื่อยวะไปเร็ว หาแม่เร็ว หาแม่เร็ว กำลังห่าวนะครับพี่น้อง ได้สิบกว่ามือนะครับ อายุสิบกว่ามือ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพี่นะครับพี่น้อง พาเบิ่งแม่สาวกับ มีโชคนะครับ ขออภัยนะครับพี่น้อง ผมไม่ได้เอา ไม้ถือมานะครับ อากาศดีนะพี่น้อง คนก็เกี่ยว เขาเบิดแล้ว หญ้ามี พอได้เล็มนะครับพี่น้อง นะครับ แม่สาวนะพี่น้อง ทองดาวเหนือนะพี่น้อง เจ็ดเดือนนะครับ รอรุ่นนะพี่น้องอีก สามเดือนนะครับประมาณมีนาเมษานะพี่น้อง ได้รุ่นเลยนะครับตัวนี้ หาแม่หลงแม่ อ๋ออ๋อหิวนม มาหากินนมนะครับแหม นี่นะพี่น้องมีโชคนะครับ ลูกชายใบหยกนะครับพี่น้องกับแม่ ของพ่อหมดนะครับลอย แม่สูงร้อยสี่สิบเก้านะครับพี่น้อง สูงใหญ่ดีนะครับตัวนี้ หนานะพี่น้อง <coughs> ไอ้นี่ได้แชมป์นะครับงานชัยภูมิปีหกสอง น้ำเชื่อใบยกก็มีนะครับพี่น้อง แต่ว่าต้องสู่ราคาเอานะครับ ราคาก็ สูงนะครับเพราะว่าพอเสียไปแล้วนะครับ หนานะพี่น้องหนาใหญ่นะครับตัวนี้ ยาวหอมนะครับ ฮะ หัดลามเสือกไม้นะพี่น้อง หางคดนะพี่น้อง เหยียบกันแต่น้อยนะครับ ไป อากาศเย็นดีนะพี่น้องเย็นสำบายมากินนมแล้วไหมครับ หิวแล้ว ปลายฟ้านะครับพี่น้อง ลูกสาวแม่กุหลาบนะครับ พ่อเกียวฟ้านะครับ ให้กินนมนะครับ หนานะพี่น้องหนาดีนะครับลูกก็หนา กะรอบต่อไปน่าจะผสมออมสินนะครับแม่นี่นะครับ ผสมข้วยเผือกนะครับ แม่พูนนะครับ ผสมกล้องสยามไปนะครับ น่าจะวันที่สิบเจ็ดก็ครบสองเดือนนะพี่น้องสิบเจ็ดธันวา เดี๋ยวรอตรวจท้อง หางเป็นพวงงามดีนะครับ สาย เพชรบวกสายมูลานะครับ พวงหางงามนะพวงหางใหญ่ดี กินดีนะครับตัวนี้ ปากใหญ่ๆนะพี่น้องหาปากใหญ่ๆกับลูกใหญ่ๆมันกินเก่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งควายจับนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ควายจับนะครับ แม่ดาวเรืองนะครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบเก้า ร้อยห้าสิบนะครับ ตอนนี้ก็สถานะท้องที่สามนะครับพี่น้อง ใน น่าจะสี่เดือน <laughs> ประมาณสี่เดือนนะพี่น้อง ผมก็จำมือ หมอมาตรวจบ่ได้นะครับ ตรวจตอนนั้นเพิ่นว่าท้องสองเดือนนะครับพี่น้อง เป็นลูกผสม จับนะครับ เลือดจับ มูล่านะครับ แต่ว่ามูล่า หน่อยกว่าจับนะครับ เบิ่งจาก หัว เบิ่งจากกระบาล เบิ่งจากเขานะพี่น้อง แข้งขา กำลังอ้วนขึ้นนะครับ ควายสายนี้คันบ่อ้วนนี่ คัน ท้องแล้วอ้วนนี่ท้องแล้วสิอ้วนนะพี่น้อง เป็นตาเบิ่งนะครับคัน เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ แต่ว่าคันเลี้ยงแบบยืนลงหัวอาหารกินดีกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอันนั้นก็อ้วนนะครับ แต่ก็ระวังปัญหาเรื่องการผสมติดยากนะครับ รอลุ้นนะพี่น้องท้องกับ สายอุทัยนะครับ ก็เป็นสายต่างนะครับคนถามเขามาหลายหลายนะพี่น้อง ใส่นี่หายากแล้วนะพี่น้องใส่สูงใหญ่นี่หายากแล้วนะครับ ส่วนมากมีก็มีแต่ใส่ น้อยน้อยลงมานะพี่น้องความสูงอาจจะฮอดแต่ว่าโครงสร้าง ส่วนประกอบหลายๆอย่างอาจสิบ่ฮอดนะครับพี่น้อง นำฝูงก็หายากนะพี่น้องผู้ใดมีเขาก็เก็บเบิดนะครับ เพราะว่ามาใส่กับควายไทยนี่ ออกเป็นอัตลักษณ์ควายไทยเลยนะพี่น้องบ่ แล้วก็ การเจริญเติบโตนี่ดีกว่านะครับ ดีดีดีกว่าควายไทยนะพี่น้องเพราะว่าน้ำนมเขาดีนะครับ พามาเบิ่งลูกสาวนะพี่น้องน้องมะลินะครับ นี่นะพี่น้อง ลูกสาวโกฮัง นะครับพอ เอ้พอโกฮังนะครับแม่เป็นแม่ ดาวเรืองเมืองหนึ่งนี่นะครับเนี่ยค่อย วันที่ เจ็ดนะพี่น้องวันที่เจ็ดหรือวันที่ห้านี่นะครับ ฮอด สองขวบนะครับสูงกับประมาณร้อยสี่สิบนะครับ บวกลบนะครับพี่น้องร้อยสิบนิดๆนะครับ <coughs> บางคนถามเขามาว่าหาง <coughs> หางดอกหางขาวนะครับพี่น้อง หางดอกกะมันมีเสื้อ เป็นปกตินะพี่น้อง ควายสายนี่นะครับมูล่าจับมูล่านี่ หางดอกนะครับพี่น้อง บางตัวดอกบางตัวบ่ดอกนะครับเป็นเป็นเรื่อง ปกตินะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอนะพี่น้อง ลูกเขาน่าจะให้ได้สองขวบกว่าใครน่าจะสิผสมนะพี่น้อง อย่างหน่อยก็ต้องสองปีครึ่งนะครับ จักสามสิบเดือนนะครับใครสิผสม ก็ พูดละนะครับพี่น้องเกือบ เดือน เดือน แปดเดือนเก้าพูดละนะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งอาการก่อนนะครับ ผสมกับเดี๋ยวต้องรอดูว่าที่ผสมพอใดนะครับพี่น้อง อาจจะผสม ควายดำนะครับพี่น้องก็ที่ ควายสองแม่นี่ผมที่ผสมควายดำนะครับเพื่อพัฒนาควายดำให้มันใหญ่นะครับ ส่วนแม่ไทยผมผมที่ ใส่เผือกนะครับพี่น้อง พัฒนาเผือกไปนำนะครับ นี่นะครับพี่น้องกระบาลใหญ่นะครับ ตะกี้ขี่ได้นะพี่น้องเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ขี่นะครับ บ่ค่อยได้จับได้บ่ายปานใดนะครับ ไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ หลายคนถามเขามาหลายนะครับพี่น้องถ่ายให้เบิ่งเด้นะครับ ก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับผม จังสี่ละนะครับ ลามกะ สิบโมงสิบเอ็ดโมงก็มาเอาไปกินน้ำนะพี่น้องแล้วก็ มัดไว้คือเก่านะครับแต่ว่ามัดให้มันถึงห่มนะครับเวลามันร้อนมันก็สิเข้าไปนอนห่มเองนะครับ ไปนะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับผม